จัดคอมสเปคสุดโหดส่งท้ายปีครับวันนี้ผมจะมาประกอบคอมเครื่องใหม่นะครับเนื่องจากทาง ASRock X Intel นะครับส่งเซ็ตคอม Gen สิบสอง มาให้วันนี้ผมจะประกอบ ไอ เก้า บวกกับ RTX 3080 Ti แรงขนาดไหนโหดขนาดไหนสวยขนาดไหนมาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เดือนธันวากันแล้ว แป๊บๆหมดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาประกอบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าเอาไว้เล่นเกมแรงๆ เซตแบบโคตรโหดนะครับ การ์ดจอนี่เรียกว่าเกือบตัวท็อปสุดเลยนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti พร้อมกับตัว Generation ใหม่ล่าสุด ซี พี ยู อย่างตัว ไอ เก้า Gen สิบสอง นะ ซึ่งเซตนี้เป็นเซตพิเศษที่ทาง ASRock เนี่ยได้ X กับ Intel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีของอะไรบ้างในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับการ์ดจอที่วันนี้ผมจะใช้จะเป็นตัว GeForce RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าโคตรแรง แล้วก็ตัว เอส เอส ดี จะเป็นตัว Corsair นะครับหนึ่งเทราไบต์ตัวนี้ก็ความจุเหลือๆ PCIe Gen โฟร์ นะครับ แล้วก็ของในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเซตเครื่อง Phanteks ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเคสเอ่ยตัวไฟ อาร์ จี บี นะครับ เพิ่มความสวยงามนี่วันนี้ไฟด้านหลังก็ อาร์ จี บี นะครับ พัดลมนี่พัดลมเคส Phanteks นะครับ ดูสวยงามหน้าตาดูดีนี่ครับ power supply ของทาง Phanteks นะครับ แปดสิบ Plus Gold ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน วัตต์ Full Modular ใช้งานได้เหลือๆ สบายๆ แล้วก็แน่นอนเคสตัวนี้สามารถตั้งสายแบบตรง เอ้ย ตั้งการ์ดจอแบบแนวตั้งได้นะครับ ก็ซื้อสาย riser มาเพิ่มด้วยนะครับ เป็นสาย riser ที่เอาไว้ต่อการ์ดแนวตั้ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเจ้ากล่องตัวนี้ เป็นกล่องพิเศษที่ทางผมได้รับมานะครับ เปิดกล่องออกมาใหญ่โตมโหฬารของดีของเด็ดของแรงของโหดนะครับ อย่างแรกเลย โอ้โห นี่คือ ซี พี ยู Intel Core i ไนน์ นะครับ ในรหัส หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค ตัวแรงที่สุดในโลกณตอนนี้เอาไว้สำหรับการเล่นเกมนะครับ แรมครับ เครื่องนี้เลือกใช้งานเป็นทาง OCPC Bus สี่พันแปด DDR5 สิบหก กิก นะครับ และก็ยังมีในส่วนของตัวเมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ Taichi นะครับผมนี่เมนบอร์ดตัวนี้นี่แหละที่ผมกำลังวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่อง live stream กะจะซื้อตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดน้ำครับใช้เป็นตัว Phanteks นะครับผมตัว สามหกศูนย์ เป็นสีขาวๆก็เคสเครื่องนี้จะเข้าคอนเซปต์สีขาวดำนะครับเราจะใช้สีขาวของในส่วนของตัวชุดน้ำเนี่ยในการตัดสีนะครับให้มันดูสวยงามแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องที่เหลือเนี่ยเขาจะเป็นพวกของแถมอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอ่ะเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักกระติกน้ำร้อนนะครับแล้วก็มีพวกชุดกระเป๋าต่างๆซึ่งวันนี้เราไม่สนใจเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปข้ามกันดูเลยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนในเซตนี้ไปดูกันเลยครับ ก็เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องในส่วนของตัว Taichi ก่อนนะครับหน้าตานี่ดูดีมาก แซด หกเก้าศูนย์ เป็นเมนบอร์ดที่ระดับ top top เน้นสำหรับการใช้งานไม่ได้เน้นสำหรับแบบไว้ overclock over ขนาดนั้นนะครับนี่ในกล่องเขาครับ สวยงามมาก อารมณ์แบบว่ามีรูปเฟืองนี่ไม่มั่นใจว่าตอนเปิดเครื่องเฟืองจะหมุนได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ถ้าเฟืองหมุนได้นี่แม่งโคตรเท่เลยนะครับ ก็เมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ หน้าตาดูดีตามนี้ครับ อ่า ก็นี่แกะกล่องออกมาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเมนบอร์ดไซส์ เอ ที เอ็กซ์ หน้าตาดูดีสวยงามนะครับ ก็ตีบวกกับ ไอ เก้า ก่อนแหม จัดคอมขนาดนี้ต้องเป็น ไอ เก้า อยู่แล้วนะครับ เมนบอร์ด เอาจริงๆ ราคาเมนบอร์ดนี่แพงกว่า ซี พี ยู ไปแล้วนะครับ ยุคสมัยนี้มาชวิบวาง ซี พี ยู ลงไปครับ ก็ดูมุมให้ดีนะครับ อย่าวางผิดด้านนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้ แล้วก็ปิดฝาลงไปครับ อึ๊บ ล็อกชวิบนี่ขุมพลังในการประมวลผล ไอ เก้า ครับ มา ต่อมานะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวแรมที่เราจะติดตั้งลงไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแรม OCPC DDR5 นะครับ bus อาจจะไม่ได้สูงมากมายสักเท่าไหร่ก็ bus สี่พันแปดร้อย หลายๆคนงง สี่พันแปดร้อย ยังไม่สูงอีกเหรอ โห ผมบอกได้เลยว่า DDR5 นี่เริ่มต้นยังไงก็ สี่พัน บวกๆกันอยู่แล้วนะครับ สี่พันแปดร้อย นี่ถือว่าแทบจะเป็น base กันเลยทีเดียว ซึ่งแรมตัวนี้นะครับ เราจะเน้นในเรื่องของอ่ามีไฟ อาร์ จี บี สวยงามความจุไม่ได้สูงเป็นแรมแบบแถวละแปดกิกสองแถวนะครับ DDR5 ยังคงมีอยู่ก็เดี๋ยวเราง้างสล็อตตรงนี้ครับ แล้วก็ติดตั้งลงไปเลย นี่ อ่าผิดด้านใส่เข้าไปครับ สวยๆสองแถวเวฟหน้าตาดูดีเลยนะครับ อีกแถวหนึ่งครับ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราจะมาประกอบลงเมนบอร์ดกันก่อนนั่นก็คือเจ้า เอส เอส ดี Corsair ตัวนี้ผมเลือกใช้ เอ็ม พี หกร้อย Gen โฟร์ นะครับ ความจุหนึ่งเทเลไบต์ซึ่งอันนี้ใครอยากใส่เพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้ผมมองว่าเซตเนี่ยเพียงพอแล้ว เปิดออกครับ ใส่สล็อตบนสุดไปเลยนะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม ดอท ทู เขามี heatsink อยู่แล้ว ดังนั้นเราจะถอด heatsink เมนบอร์ดออกไปเลย แล้วก็โชว์ตัว เอ็ม ดอท ทู กัน หรือว่าใครไม่ชอบอาจจะไปปรับเปลี่ยนถอด heatsink เอส เอส ดี ออกก็ได้นะครับ ก็ใส่ลงไปฟับนี่ลำบากหาน็อตอีกนะครับ ก็เดี๋ยวหาน็อตมายึดใส่กัน อ่าก็ขันน็อตล็อก เอ็ม ดอท ทู ยึดลงไปครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เมนบอร์ดถือว่าประกอบร่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ใส่เข้าไปในเคสต่อ power supply ใส่ชุดน้ำประกอบคอมเนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จครับ โดยก่อนที่เราจะเอาตัวเมนบอร์ดลงเคสนะครับ เราจะเตรียมตัว power supply ก่อน ซึ่ง power supply วันนี้อย่างที่บอกไป หนึ่งพัน วัตต์ใส่ใช้งานได้ยัน สามศูนย์เก้าศูนย์ เลยนะครับ ก็นี่พวก ซี พี ยู เอ้ยไม่ใช่พวก ซี พี ยู พวกชุดคู่มือสายไฟ เอ ซี นี่ดูหน้าตา power supply ก่อนครับ หน้าตาดูดีเลยนะครับ ตัวตะแกรงพัดลมมีสีทองสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจ่ายไฟเลี้ยงมีบอกเอาไว้ชัดเจนตรงนี้เมนบอร์ดมีจุกปิดเอาไว้นะครับ นี่ก็ดึงออกมาเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้งานนะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู แปด pin ดึงออกมาไม่รู้ติดมาทำไมนะครับ ก็ถือว่างานดีกันเลยทีเดียวสำหรับ Phanteks น่าเสียดายนะ ผมยังไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้ขายในไทยแบบ full line เลยจะมีขายแบบแค่บางชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็หวังว่ามันน่าจะมีขายในไทยเร็วๆนี้นะครับผมมาเตรียม power supply กันต่อครับ ก็โดยชุดสายไฟนะครับเขาจะใส่มาอยู่ในกระเป๋าตัวนี้ เราก็หยิบเตรียมพวกชุดสายไฟที่เราต้องใช้งานนะครับ อย่างเช่นพวกสายไฟ ยี่สิบสี่ pin สายไฟที่เสียบลงเมนบอร์ด เสียบการ์ดจออะไรต่างๆที่มันต้องใช้งานเราก็แกะออกมาเตรียมไว้เลยนะครับ นี่สาย ยี่สิบสี่ pin หนึ่ง เส้นครับ สาย ซี พี ยู หนึ่ง เส้นครับ สายการ์ดจอ อ่าหนึ่งเส้นครับตามนี้แค่นี้ก็น่าจะเริ่มเพียงพอต่อการประกอบเครื่องแล้วนะครับส่วนสายอื่นๆเอาไว้ทีหลังนะครับก็หลังจากเตรียมสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเอามาเสียบใช้งานครับพับเข้าไปครับเรียบร้อยก็ต่อนะครับให้ครบทุกเส้นที่เราจะใช้งานต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาเตรียมในส่วนของตัวเคสนี่โอ้โหเคสเป็นเคสที่แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไปไม่หนักแล้วก็ได้ฝาข้างกระจก tempered glass เป็นบานยกอย่างนี้สวยงามนะครับผมบอกได้เลยว่างานดูดีภายในก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันก็เอากระจกไปวางข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็เปิดฝาเคสด้านหลังเพื่อเตรียมประกอบนะครับนี่ประกอบเสร็จน่าจะสวย ก็รื้อออกมานะครับเราจะเจอกับกล่องกล่องหนึ่งตัวนี้เป็นกล่องพวกชุด accessory kit นะครับผมที่เขามีมาให้ภายในตัวกล่องก็ไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตที่เอาไว้ต่อเอาไว้ยึดอะไรต่างๆมีพวกมงพวกเมาส์อ๋อเอาไว้ยึดพวกฮาร์ดดิสก์นะครับซึ่งตัวนี้เรายังไม่ได้ใช้งานก็เอาเก็บไปก่อนเดี๋ยวเรามาใส่ตัว power supply เดินสายหลักๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาค่อยเริ่มใส่เมนบอร์ดกับชุดน้ำกันนะครับก็ประกอบเครื่องเลยมารอบนี้เราจะยิงยาวกันแล้วครับ อ่ะตอนนี้นะครับก็ใส่ตัวเมนบอร์ดลงไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นว่าเคสตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากนะครับก็เดี๋ยวทำการเดินสายพวก ซี พี ยู พวกสาย ยี่สิบสี่ pin แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งชุดน้ำกันนะครับโอ้โหอันนี้ก็ดูเรียบหรูสวยงามกันแล้วครับมาประกอบต่อเลยต่อมาครับเรามาเตรียมชุดน้ำใส่เคสกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็ตัว Phanteks สามหกศูนย์ เอ็ม เอช เอ็ม พี เอช นะครับนี่ thank you ที่ขอขอบคุณซื้อเรา อืมแพ็กเกจดูดีปั๊มน้ำดูสวยนะครับนี่ก็ชุดน้ำโอ้โหสีขาวครับก็คือเครื่องนี้เราจะเป็นสีดำล้วนนะครับแต่ว่ามีตัวชุดน้ำนี่แหละที่เราจะใช้งานเป็นสีขาวนะครับเพื่อที่จะให้มันตัดดูสวยงามแล้วก็เราเลือกใช้เป็นชุดน้ำสามหกศูนย์ไปเลยนะครับเนื่องจากว่าเราใช้เป็น ซี พี ยู ไอ เก้า ความร้อนเนี่ยมันก็จะดุเดือดกันหน่อยใช่ไหมเราก็ใช้ชุดน้ำใหญ่ไปเลยครับเพื่อดับความร้อนเพิ่มความแรงในการ boost นั่นเองครับแล้วก็ตัวอุ้ยมีอะไรอ่ะมีกรอบพัดลมให้ด้วยแล้วก็มีพวกชุดขายงขายึดครบเลยครับเฮ้ยหน้าตาดูดีนี่ตัวครอบปั๊มเพิ่มความสวยงามของตัวเครื่องนะครับยุคนี้อะไรก็ต้อง อาร์ จี บี ขนาดไฟหลังปั๊มหลังผมเนี่ยผมยังทำ อาร์ จี บี แล้วเลยก็แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับชุดน้ำก็เรียกว่าออกมาเป็นเซตเป็นชิ้นสีขาวเดี๋ยวเราจะมาวางในเรื่องของตัวผังกันก่อนนะครับผมคิดว่าผมจะวางชุดน้ำด้านนี้นะครับเพื่อให้สายไฟเนี่ยมันหลบมุมในส่วนของตรงนี้แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับผมซึ่งเราจะมาประกอบพัดลมกันก่อนเลยครับนี่เราก็เมื่อกี้คิดคำนวณไปแล้วใช่ไหมสายอยู่ด้านนี้ดังนั้น สายไฟทั้งหมดเราจะให้มันอยู่ข้างในฝั่งนี้กันนะครับก็วางลงไปก่อนเพราะว่าชุดนี้เขามีตัวกรอบพัดลมด้วยนะครับวับให้สวยงามเลยครับสายไฟทำมาค่อนข้างดีอ่ะคือเขาทำเป็นเหมือนกับให้มัน connect ต่อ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 กันได้เลยครับคือออกแบบดีมากสำหรับชุดสายไฟพัดลมนะครับตัวนี้ก็คือเขาจะเป็นหัวอย่างเงี้ยให้ไปพ่วงกับอีกตัวหนึ่งนะครับพอพ่วงอีกตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ให้เชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งได้พอไปต่ออีกตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บก็จะเหลือปลายสายสั้นๆนะครับเราก็สามารถไปเสียบลงเมนบอร์ดแล้วก็ไม่ต้องจัดเก็บด้านหลังเคสอันนี้ผมมองว่าดูดีมากแล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกรอบไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ วางต่อไปเลยครับเพื่อที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับพัดลมนะครับอันนี้เขาทำออกมาแยกกันนี่ก็วางประกบลงไปวางประกบลงไปนะครับแล้วก็วางประกบลงไปอีกจุดหนึ่งครับนี่เสร็จปุ๊บ ขันน็อตยึดพัดลมครับก็เดี๋ยวเราจะมาขันล็อกกันเลยนะครับทั้งหมดสามตัวด้วยกัน ก็ตอนนี้นะครับประกอบตัวพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุดน้ำตัวนี้ครับนี่หลังจากที่วางสายวางพัดลมอะไรวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมาเข้าประกบในส่วนของตรงนี้กันนะครับตัวสายไฟเราก็เล็งให้ดีก่อนเลยนะครับผมแนะนำว่าสายไฟพวกนี้ให้ลอดให้เสร็จนะครับเพราะไม่งั้นคุณจะมาล้วงทีหลังค่อนข้างลำบากค่อนข้างยากล้วงตอนนี้ไปก่อนเลยนะครับยากหน่อยแต่ว่าง่ายในตอนหลังกว่ากันเยอะนี่ครับใส่เข้าไปก่อนมีกี่เส้นสาย อาร์ จี บี สาย อาร์ จี บี เยอะมากฮึบเส้นที่สอง แล้วก็มีเส้นที่สามครับสายเส้นที่สามอาจจะต้องปลดให้ยาวขึ้นหน่อย อ่าแล้วก็ต่อสายไฟพัดลมลงบอร์ดให้เรียบร้อยไปเลยนะครับเพราะไหนๆมันยังมองเห็นง่ายใช่ไหมแล้วก็วางประกบเข้าไปครับเวฟหาเล็งหาเหลี่ยมหารูก่อนจะติดตั้งได้ไหมหนอ อ่าตอนนี้นะครับผมติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับคอนเซปต์ของชุดน้ำตัวนี้เนี่ยผมพยายามติดเพื่อให้มันหลบสายเส้นนี้มากที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะซ่อนไว้ด้านหลังตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะติดพัดลมหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งพัดลมด้านหลังอีกเอออันเนี้ยผมเริ่มกังวลใจแล้วแต่จริงๆชุดน้ำยังขยับได้อยู่อีกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มันขยับไปด้านนู้นเดี๋ยวลองขยับก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัวปั๊มน้ำกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวรอดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงกันครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งชุดน้ำกันซึ่งตัวชุดน้ำเนี่ยเขามีทาซิลิโคนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขายึดเขามีตัวซ็อกเก็ต หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็ยึดขาตั้งด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใส่เข้าไปเลยสวยงามดูดีมีชาติตระกูลครับสายไฟสายยางสายอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างที่เป็นสายผมจะพยายามหลบให้หมดนะครับผมชอบอะไรที่มันดู clean clean โล่งๆครับก็ใส่เข้าไปเลยซิลิโคนอันนี้ก็คือเขาจะมีที่ปั๊มน้ำมาให้แล้วนะครับผมจะใช้ซิลิโคนเข้าไปก่อน เรียบร้อยครับใส่ล็อก แล้วก็ชุดน้ำตัวนี้เขามีของแถมเด็ดครับเป็นตัวล็อกสายยางนะครับก็ไม่รู้ใส่แล้วสวยขึ้นหรือว่าดูแย่ลงนะมันเห็นเป็นสีดำเสียดายเขาน่าจะให้สีขาวมาก็ใส่ล็อกเข้าไปได้นะครับมันจะทำให้สายโดนบังคับทิศทางไงก็ดูดีนะแต่ถ้าเขาให้สีขาวมาเนี่ยผมว่าน่าจะแจ่มกว่านี้ครับใส่ล็อกเข้าไปเลยนี่ดูสวยเลย โอ้โหขัดใจมากถ้ามันเป็นสี สีขาวจะสวยมากๆอ่ะแล้วก็ต่อปั๊มน้ำครับจัดเก็บสายไฟให้ดีในส่วนตัวนี้ก็ฝาครอบปั๊มเป็นไฟ อาร์ จี บี ครับ ก็พอครอบปุ๊บจะดูสวยงามเลยทุกอย่างตกแต่งได้ด้วยแปะๆเป็นแม่เหล็ก magnet นะครับเฮ้ยผมมองว่ากำลังดีเลยนะสีขาวพอดิบพอดีตัดกับเคสที่เป็นสีดำยิ่งถ้าสมมติตกแต่งด้วยไฟ อาร์ จี บี แบบเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะสวยครับมาเดี๋ยวเราประกอบกันต่อเลยต่อมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญเลยสำหรับพัดลมนะครับอันนี้ผมแนะนำมากใครที่ซื้อเคสพวกนี้มาแล้วเขามีแถมแบบแค่พัดลมด้านหน้าเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับพัดลมเครื่องด้านหลังค่อนข้างสำคัญมากเนื่องจากว่าอากาศร้อนเนี่ยมันจะโดนอบอ้าวอยู่ภายในนะครับถ้ามีพัดลมด้านหลังสักหนึ่งตัวรอบไม่ต้องจัดติดตั้งแล้วก็ให้มันดูดเป่าออกก็ได้ซึ่งตัวนี้ผมมาได้มามันเป็นแบบสามแพ็คเลยนะครับแต่ว่าเราจะใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะว่าเคสตัวนี้แถมพัดลมมาให้เยอะแล้วเดี๋ยวเรามาแกะและติดตั้งเพิ่มกันครับ ต่อมาครับสิ่งสุดท้ายแล้วสำหรับเครื่องนี้ก็คือติดตั้งการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอสามพัดลมถ้าสมมติเราไปใส่เงี้ยมันก็ดูไม่สวยงามใช่ไหมแน่นอนเคสตัวนี้เขาสามารถวางตั้งได้นะครับโดยเราจะใช้งานตัวที่เรียกว่าสาย riser นะครับสามารถเชื่อมต่อเข้าไปเคสตัวนี้แล้วก็วางให้การ์ดจอเนี่ยเป็นแบบแนวตั้งได้ซึ่งสาย riser ผมพูดตามตรงเลยนะครับมันจะมีหลายเกรดหลายคุณภาพมากๆเวลาเลือกซื้อเนี่ยแนะนำหาของที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นต้องยี่ห้อนี้ก็ได้แต่หาซื้อเนี่ยเอายี่ห้อดีๆหน่อยอย่าไปเอาพวกของจีนผมเคยเห็นคนซื้อแบบถูกๆมาใช้นะครับไหม้บ้างแหละช็อตบ้างแหละใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมอันนั้นก็แอบอันตรายนะครับผมแต่ว่ายี่ห้อนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาเสียบเข้าไปในที่ส่วนตรงนี้ครับสล็อตแรกนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยเสร็จปุ๊บต่อมาถอดสล็อตด้านหลังครับก็แนะนำให้ถอดจากสล็อตด้านในนะครับให้มันห่างจากตัวกระจกมากที่สุดมันจะได้ดึงอากาศเย็นได้เยอะระบายความร้อนได้ดีนะครับถอดออกครับเสียบการ์ดจอลงไปครับเข้ากับที่สาย riser ตัวนี้ครับให้มันยึดแบบลอยๆได้เลยนะครับเพราะตัวนี้มันไม่ได้รับน้ำหนักแต่อย่างใดเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ครับ ก็ขันน็อตล็อกก็สุดท้ายนะครับเราก็ติดตั้งสายการ์ดจอเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสำหรับการประกอบเครื่องนี้แล้วนะครับก็สายไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันครับว่าเครื่องนี้สวยงามขนาดไหนไปดูกันเลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของไฟ อาร์ จี บี กันดีกว่าแต่อย่างที่บอกเมนบอร์ดตัวนี้มันมีทีเด็ดครับจ้องไปที่เฟืองตัวนี้ดีๆนะครับผมจะทำการเปิดเครื่องครับ ว้าเฟืองขยับได้จริงนะครับก็เรียกว่ามีคนพูดมาเยอะมากนะว่าตัว Taichi เนี่ยอยากจะให้เฟืองมันสามารถหมุนได้ขยับได้ซึ่งรุ่นนี้เขาทำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็เพิ่งทราบวันนี้เลยว่ามันสามารถทำได้นะครับซึ่งเครื่องนี้ตอนนี้สวยงามมากไฟทุกดวงผมจะ sync กันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำพัดลมหม้อน้ำในส่วนของฝาด้านหน้าเคสนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปสวยงามมากๆนะครับถือว่าประกอบได้ลงตัวมากเคสสีดำชุดน้ำสีขาวเอาจริงๆถ้าสมมติการ์ดจอตัวนี้ได้เป็นสีขาวนะมันจะดูเป็นสีดำตัดสีขาวได้สวยงามมากๆนะก็อันนี้ถือว่าเป็น guideline สำหรับคนอยากจะประกอบคอมแรงๆแรมไม่ต้องเยอะมากเน้นปั่น frame rate นะครับเดี๋ยวเราไปลอง test ทดสอบกันดูดีกว่าครับว่าเครื่องนี้เนี่ยเล่นเกมแรงแค่ไหนไปชมกันเลยครับ โอ้โหโคตรกากอ่ะ พี่ยิงได้นี่แม่งต้องกากมากขนาดไหนคิดดูดิ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาลองทดสอบเกมกันดูนะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้คู่กับหน้าจอ Dell Alienware นะครับที่รองรับ G-Sync Ultimate นะครับผมแล้วก็เราจะปรับภาพเป็นแบบ สอง เค ด้วยเนื่องจากว่าหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยเขารองรับแบบ สอง เค นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะคอขวดไหมมันจะปั่น frame rate ได้ขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับเกม Call of Duty Warzone แล้วครับนี่ผมบอกก่อนนะอันนี้ผมปรับสุดหมดทุกค่าเลยนะครับอุ้ยมีเพื่อนตายอยู่ตรงนู้นนี่ frame rate นะครับได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบ เฟรม แต่ว่าน่าสนใจก็คือในเรื่องของอุณหภูมิ อุณหภูมิ ซี พี ยู ห้าสิบเก้า องศา อุณหภูมิการ์ดจอ ห้าสิบเก้า องศา เย็นมากนะครับ แล้วก็ตัวแรมเนี่ยใช้ประมาณ สิบสอง กิก ซึ่งเครื่องนี้ถ้าสมมุติจะเล่น Warzone เอาแบบไลท์ที่ติเนี่ยควรต้องเป็นแรม สามสิบสอง กิกเนาะ แต่ว่าแรม สิบหก กิกมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ลองเล่นไม่มีกระตุกเลยอาจจะได้เพราะอานิสงส์ที่มันเป็นแรม DDR5 ได้ bandwidth ที่มากกว่านั่นเองนะครับ นี่ลื่นเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบเกมต่อไปกันดูว่ามันจะลื่นทุกเกมหรือเปล่า ไปลองดูกันเลยครับ ลองอีกเกมหนึ่งนะครับกับ Apex Legends นะครับ เกมนี้ก็ไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายหรอก แต่ว่าเราปรับกราฟิกให้สุดให้สวยที่สุดนะครับ ซึ่ง frame rate ที่ออกมาก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมแบบสบายๆเลยนะครับ นี่ลองเล่นดูครับ สวยเลยอ่ะสำหรับภาพสำหรับ โอ้โห เครื่องนี้คือไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเอาไปเล่นเกมแบบเกมแนว e-sport เกมทั่วไปเกมอะไรต่างๆ คือลื่นครับ และอยากจะให้ดูในเรื่องของตัวภาพ millisec อยู่แค่ประมาณ แปด millisec ห้า millisec ค่อนข้างต่ำนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นเกมอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นไปยิงศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยแม่นกว่าเดิมนะครับผมนี่อุณหภูมินี่ไม่ต้องกลัวเลยอุณหภูมิห้องตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหก องศานะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ช่วงนี้อากาศจะหนาวๆหน่อยนะครับหน้าหนาวแล้วธันวาโอ้โหเล่นชิลเล่นสบายมากสีสันสดไม่มีอาการสะดุดเลยสำหรับเครื่องนี้ถือว่าออกแบบมาได้ลงตัวบางทีแบบถ้าสมมติแรมบัสมันต่ำไปในภาพมันจะมีแบบสะดุดกระตุกบ้างแต่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับว่าเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง ลองอีกเกมหนึ่งนะครับกับเกมขับรถเมื่อกี้เราลองเกมแนว เอฟ พี เอส ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองเกมขับรถกันบ้างว่าเป็นยังไงซึ่งเกมนี้เป็นเกม ดับเบิลยู อาร์ สี่สิบ นะครับปรับกราฟิกสุดเช่นเคย สอง เค ครับนี่มาลองซิ่งกันดีกว่าฮึบไปครับ เล่นก่อนปู๊ดนี่ภาพอันนี้ก็หม่นๆหน่อยเพราะมันเป็นช่วงกลางคืนนะครับผม รถคว่ำเป็นเกม simulate นี่ผมเกลียดมากเลยคือมันสมจริงเกินไปนะครับบางทีการเล่นเกมพวกนี้เราก็อยากจะกดคันเร่งสุดนี่ครับ frame rate หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เล่นสบายนะครับโอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม คือผมแอบตกใจอุณหภูมิอ่ะคือชุดน้ำตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เซตนี้คือถ้าที่ผมลองเล่นคือพอเป็น Intel Gen สิบสองนะครับอาการแบบที่มันจะมีสะดุดบ้างบางจังหวะเวลาเล่นเกมอ่ะผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเป็นอ่ะได้เฟรมเยอะแต่มันจะมีอาการสะดุดด้วยอ่ะพอเป็น Gen สิบสอง อาการพวกสะดุดแบบเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นมันค่อนข้างหายไปแบบไม่เจอเลยเนี่ยผมลอง test มา สามสี่ เกมคือไม่เจอเลยนะครับนี่โอ้โห สวยสวยพี่สวยเล่นได้ยาวๆชิวๆนะครับผมก็ประมาณนี้ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะราคาเฉียดแสนไม่ใช่เฉียดแสนเลยราคาน่าจะถึงแสนอยู่แล้วด้วยราคาการ์ดจอในปัจจุบันที่ค่อนข้างแพงนะครับเครื่องนี้เนี่ยมันก็แน่นอนต้องเล่นได้ทุกเกมตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเป็น guideline อีกหนึ่งเครื่องแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะประกอบคอมเอาไว้เล่นเกมเทพๆนะครับก็เครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีฝากเอาไว้ครับเดี๋ยวรอบหน้าผมมีเครื่องมารีวิวอีกเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าอยากให้ผมจัดคอมสเปคเซ็ตกี่บาทคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยเดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำให้ครับรอบหน้าขอแบบถูกๆนิดนึงไปแล้วครับผมสวัสดีครับ